ไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป่ายิงฉุบแห่งชาติ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบแห่งชาติ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉ แห่งชาติ
ทีนี้เรามาดูการแสดงจากจังหวัดแพร่บ้างรูปแบบเป็นยังไงครับท่าน
ครับผม
ก็เป็นการฟ้อนรำค่ะ
การฟ้อนรำและเนื้อหาล่ะครับ
ค่ะ ก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองแพร่และก็สถานที่ท่องเที่ยวว่ากว่าจะเป็นแพร่เนี่ยคือเมืองเวียงโกไสค่ะ
อ๋อ
ชื่อชุดก็สีเมืองเวียงโกไสค่ะ
โอเคน่าสนใจ
นี่ไม่ลำกันสี่ชั่วโมงเลยเหรอฮะเนี่ยตำนานการสร้างเมืองนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นฮะ โอเคฮะเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยฮะถ้าพร้อมแล้วไปดูการแสดงจากจังหวัดแพร่สีเมืองเวียงโกไซ
เย้ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
จอแฮ แปสีเมืองรุ่งเรืองโกไส นครเวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ ทินกี่เก่า เล่าตำนานสืบเจือวงวานลูกหลานเวียงใจ ไว้สาพญาแสนชัยคนโกไส น้ำใจงดงามแปเฮยเมืองสาวงาม ลือนามตำนานพระลอ เจิญไปพอทำผานางคอย เจิญแวะมาแพ้เมืองผี วัดว่ามีพระบาทเลิศลอยไม้สักเขามีบ่อน้อยกลางดงดอยน้ำตกเย็นใส แม่ยมไหลเลาะไป เย็นดังใจ เอานี่นอ นุ่งสะดอมอมปีใหม่ หดน้ำดำหัวแม่ปอ มะลิกองคอคอนรำกันไป สุขแส นเหลือแคว้นแดนใด จ้อยซอใหญ่ฟ้อนแงนฟ้อนแอน อึดซึงตกกกแสน อ่อนแขนแอนฟ้อนไป งามซึ้งใจ สิ้นแลสิ้นการเจิญเตอมาแอวมาแว คนเมืองแป้น่าชื่นตาบานขอฮือตันสุขสำราญพี่น้องวงวานเจิญตันมาแอว แม่ยมไหลเลาะไป เย็นดังใจ เอานี่นอนุ่งสะดอมอหอมปีใหม่ หดน้ำดำหัวแม่ป้อมะลิกองคอฟ้อนรำกันไป สุขแสนเหลือแคว้นแดนใด จ้อยซอใหญ่ฟ้อนแงนฟ้อนแอน อึดซึงตกกกแสน อ่อนแขนแอนฟ้อนไป งามซึ้งใจ สิ้นแลสิ้นการเจิญเตอมาแอวมาแว คนเมืองแป้น่าชื่นตาบานขอฮือท่านสุขสำราญพี่น้องวงวานเจิญตันมาแอว
สวยงามกันไปนะฮะตามวัฒนธรรมไทย
ครับ บรรยากาศแห่งมิตรภาพผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ครับผม
หลังจากนี้แหละครับหนังแอคชั่น
โอ้โหล้วนๆ
บรรยากาศแห่งการห้ำหั่นเพราะว่าตั๋วใบสุดท้ายเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีม
ใช่ครับ
สวยงามหยดย้อยอ่อนช้อยจริงๆครับแหมกับการแสดงสีเมืองเวียงโกไสต้องขอขอบคุณทีมแพร่ด้วยครับที่อุตส่าห์ฝ่าฟันมาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายทำให้เราได้ชมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงามแบบนี้และเวลาชื่นชมความงดงามได้จบลงแล้วครับนับจากวินาทีนี้จะมีแต่เวลาแห่งความลุ้นระทึกตื่นเต้นสนุกสนานและมันไปกับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติรอบแปดทีมสุดท้ายพักกันสักครู่ช่วงหน้ามันแน่นอน สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
มาเลยครับเทรนเนอร์บัญชาการรบของปราจีนบุรีป๋าเทพเชิญยิ้มไอ้เทพพงงาม
โอ้นะ ป๋าก็อยู่มาตั้งนานนะจะไปเปลี่ยนนามสกุลเขาซะละ
เออเปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนเป็นเชิญยิ้มไปซะละเออ
เคิมเคิมเลยอ่ะ
ครับผม
ถ้าเปลี่ยนเชิญยิ้มฉันต้องอยู่แบบไอ้โน้ต
อืมอย่าไปแซวเขาน่ะเออ
โอเคแล้วผู้บัญชาการของจังหวัดแพร่นะฮะคุณจุ๊บเจี๊ยบเชิญยิ้ม
เอ อ
นี่นะฮะ สวัสดีครับพี่จุ๊บเจี๊ยบ
สวัสดีครับผม
คุณสไปซ์คุณควรจะพูดว่าจุ๊บจิ๊บโพงงามอะไรไปเลยจะได้สลับกันไปเลย
ใช่
ไม่ไหวหรอกหน้าตาเงี้ยเป็นลูกเขยแล้วไปเป็นหลานเขยไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่รับเลย
ผมเป็นลูกไง
เป็นลูกหมายถึงลูกชาย
ลูกอะไร
ลูกจ้างไง
โอ้
อยู่ร้านปิ้งย่างขั้นเทพเนี่ย พักเตาอยู่
บอกเลยเอาอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ปราจีนบุรีกับแพร่เนี่ยเรามาดูสถิติการแข่งขันกันก่อน
ผมว่าแค่รำนี่มันก็กินขาดแล้วนะ
ครับ
เออผมถามจริงเมื่อกี้การรำเนี่ยเรียกรำอะไรนะ
ฟ้อนครับฟ้อน
ฟ้อนอะฟ้อนรำเขาเรียกท่าอะไรนะ
ฟ้อน ฟ้อนรำ
ฟ้อนแอน
ฟ้อนแอนนะฮะ
ฟอนแอน
แอนแอนแอน
นั่นนั่นนั่นเปิดตัวยอดมนุษย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมพวกรำพวกนี้จะต้องต้องต้องดัดฟันกันทุกคนหรือเปล่า
เออ อ้าวก็วัยรุ่นเขาก็ต้องดัดฟัน
วัยรุ่นนะป๋าเขาเอาวัยรุ่นมารำกัน
เปล่านึกว่านึกว่าการรำเขาก็ต้องต้องดัดฟันกันทุกคน
เออมัน
เขากลัวกลัวขโมยเข้าปากไงฮะ
เออ
ไม่ใช่เหล็กดัดไอ้บ้าเออฟอนแอนจริงแล้วมากันสิบคนแต่แอนแล้วหลังเสียไปห้านะเลยรอดชีวิตมาเท่าที่เหลือ
ครับผม อันนี้เป็นตัวอะไรเลยไง
อ่ะช่างเรื่อง
เขามากันกี่คนอะรำเมื่อกี้ห้าคน
โอ้ช่างเรื่องฟอนรับไป
สี่คน
ปากินสองคนไง
เถอะ
สองคน
อ่า
คิดดูแล้วแต่ว่าหน้าตากูสู้เขาไม่ได้จริงๆ
ดู อย่าไปอย่างนั้น
เขาดูวัฒนธรรมเขาไม่ได้
ต้องดัดฟันดัดฟัน
ออกมา ออกปาจีนมาแหมบไปหมดเลยตรงนี้ แต่ว่าแต่ว่าผมก็ปลื้มใจอยู่นะไม่ต้องมาดูตรงนี้ครับมาดูข้างบนแล้วกัน
ครับ อ่
เ
นะครับดู
า
ออ
แพร่ฮะกลุ่มแพร่
โอ้
แล้วกลุ่มปลาจีนนะฮะ
ฮะ
เป็นไง
แค่นี้ก็กินขาดแล้วล่ะครับ
อ๋อ
คือถ้าแข่งแก่ในฝั่งแพ้ชนะเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะฮะทั้งกองเชียร์ฝั่งแพร่ก็มีทีเด็ดนะฮะ
มีอะไรฮะ
ถุยน้ำหมากใส่หน้ากองเชียร์ปราจีนนะฮะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เอ ออ่ะปราจีนบุรีในชนะยโสธรมาสิบต่อเจ็ดครับ
แน่นอนครับ
ในขณะที่แพร่เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรก
ใช่ครับ
ที่ชนะคู่ต่อสู้ได้สถิติสิบต่อสองเลยชนะลพบุรีมา
ทิ้งห่างเลย
ถ้าถือว่าแพร่เนี่ยเป็นทีมแรกที่ทิ้งห่างขนาดนี้
อืม
ป๋าบอกได้เลยว่าวันนี้เจอศึกหนัก
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขเลยความชนะหรือแพ้เนี่ยนะ
ต้องอะไรครับป๋า
อ่า
ตัวเลขมันก็คืออายุแค่นั้นเอง
อ๋อมีไว้ให้นับเฉย
เออ เดี๋ยวยังไง
ใช่ป่าวะ
เอางี้แล้วกัน
อายุเทรนเนอร์
จุ๊บจิ๊บวันนี้คุณมั่นใจแค่ไหนคุณชนะมาด้วยแต้มแบบขาดลอยมาก
เออ เราสดกว่านะวัยรุ่นนะ
มั่นใจเต็มที่อยู่แล้วครับแต่
ฉายาแพร่จอมโหดนะทำเบรกหกแต้มรวดเลยศูนย์ถึงหกเลย
โอ้โห
แน่นอนครับกระชากทีเดียวขึ้นถึงหกเลย
อ่า
ครับผมให้
วันนี้
ผมดูแล้วว่าว่า
แล้วอย่าจับป๋า
นี่โอ้โหใช่ไหม
นี่ ไม่ได้
เด็กมันเด็กมันถึงเวลาแข่งขันเด็กมันไม่นับ
ชี้หน้าแกดูดิ
ดู
หูอย่างนี้ โอ้ยลำบากเรื่องนี้เนี่ย
เออ
คือหูอย่างนี้ผมดูแล้วไม่ได้แล้วสู้หูป๋าไม่ได้
ยังไงฮะ
ฮะ
โอ้โห
โทษนะเดี๋ยวนี่หู
แต่ว่า
นี่หูหรือทอดมันฮะเนี่ย โอ้ตายตาย
ไม่ แต่ที่มานี่มันหนาวเลยก็ต้องเอาหูปิดไว้
อ๋อเก็บหู
อ๋อ
คือปล่อยปล่อยให้หูมันหนีไปก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักหูค่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ่ะเพราะนั้นทั้งสองทีมนะฮะตั๋วใบสุดท้ายรอบสี่ทีมเป็นเดิมพัน
แน่นอนอยู่แล้ว ครับ
ครับมีใบเดียวต้องแย่งกันแล้วล่ะ
สามทีมที่เข้าไปนี่แข็งแข็งกันทั้งนั้น
แน่นอน
ครับ
เพราะนั้นฝ่ายแดงอ่ะก่อนเปิดเกมเพื่อให้การแข่งขันถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับเชิญกรรมกา
มา
ร
กรรมการจอมโหดของเรา
สวัสดีครับผู้จัดการครับ
อ่า
ผู้จัดการที่ไหนและกรรมการ
กรรมการ
อ๋อเหรอ
กรรมการฮะ
กรรมการอ่ามามา
ผู้จัดการ
เยี่ยมและศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นนะครับปราจีนบุรี
ครับผม
ฝ่ายแดงนะฮะจะได้เปิดเกมก่อนคนแรกประเดิมสนามป๋า ใครเลือกมาเลย
ฝ่ายแดงฮะ
ผมอะนะ
ฮะคนแรก
คนแรกฮะแม่ทัพครับผมมันจะต้องนำหน้าก่อน
ครับผม อ่า
ถ้าหากว่าถ้าถ้าทางไม่ดีต้องถอยอยู่ข้างหลัง
ครับ
อ่า
ครับผมนี่คือแม่ทัพ
โอ้โหนี่ออกเองเลยโอ้โห
อ๋อเห็น
เอาแล้ว
อยากจะสู้กับมันอ่ะ
เอาแล้ว
ฝั่งแดงประกาศตัว
แกเรื่องมีตัวดีกว่านี้หรือเปล่า
แม่ทัพออกเองแพ้ครับเอายังไงฮะ
แน่นอนครับผมจัดมือดีนี่
ใครดีฮะ
ท่านรองครับผม
มาพี่มายุร
โอเคค่ะป๋าขอจับมือป๋าก่อนค่ะ
ี ป๋าต้องรับมือกับสาวสวยแล้วนะฮะ
นี่ขนาดว่าขอเล่นกับมันมันไม่เล่นนะดูส่งอายุเท่ากันมา
ครับผม ไม่ใช่เขารุ่นน้อง
รุ่นน้องป๋าหลายปี
ได้คุณน้องครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ามา
แต่หุ่นนี้ท่าทางยังไม่มีแฟนมั้งเนี่ย
ค่ะไม่มีค่ะ
นี่เขาโสดครับป๋า
ไม่มีจริงเหรอ
อันนี้ดูรุ่นใหญ่เขาจีบกันดู
ไม่มีค่ะ
อนาคตก็คงจะไม่มีอีกแล้ว
โทษฮะ คุณจะจีบกันไปทำไมฮะจะนัดนัดกันเอาเหนียงตีกันเหรอฮะ
ก็ดูทรงดิไม่รู้ก้นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มันเท่ากันหมดแล้ว
เออโอ้โห ตายเราหล่อแล้วหุ่นดีเหลือเกินเอาละเพราะฉะนั้นมาปะทะคารมกันพอสมควรนะ
ครับ
ครับผม
หนึ่งคะแนนแรก
เอาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวอะไรล่ะ
โพเดียมศักดิ์สิทธิ์นี่มันโพเดียมศักดิ์สิทธิ์
นึกว่าเอาไปสีหมุนข้าวได้
บ้าบ้าบ้าไม่ใช่เครื่องตีข้าวเพราะฉะนั้นมาดูฮะหนึ่งแต้มแรกจะเป็นของทีมไหนกรรมการ
ประจำที่ครับ
นะ ทำทำสติดีๆยัง
ค่ะสติดีแล้วค่ะ
ทบ
เฮ้ย
ทบทวนกติกานะครับเมื่อสั่งเตรียมครับ กำมือข้างที่ออกอาวุธขึ้นหน้าลำตัวนะครับจากนั้นรอสัญญาณครับ
ครับผม
เมื่อให้สัญญาณไปออกมือพร้อมกันสามจังหวะ
ครับผม
ในจังหวะที่สามค่อยออกอาวุธนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ในกรณีที่มือไม่พร้อมกันยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่เข้าใจนะครับ
เข้าใจครับ
ค่ะ
โอ้ไม่กล้ายุ่งนะเมื่อโดนไป
เทรนเนอร์
อืม
โดนไม่แดงทีนะกูซวยสิ
โดนโดนอ่าอ่า
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่นะครับผู้แข่งขันเตรียม
คุณหลีกมาหน่อยหน่อย
อ่าฮะ
ครับประเดิมคะแนนแรก
หลีกขาผมจะไปถึงนู่นด้วย
เดี๋ยวนะจะเล่นตะกร้อหรือไงล่ะเนี่ย
เส้นยึดหมดแล้ว
รอสัญญาณ ไป
ป๋า ขอขอโทษนะคะป๋า
โอ้โห
คะแนนแรกหนูเอามาแล้วค่ะ
เอาละตอนนี้
เชิญครับ
อีกไกลอีกไกล
แพร่นะฮะ แพร่ประเดิมสวยงามนะฮะจัดมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์คะแนน
สบายใจครับแพร่ครับประเดิมได้สวยงาม
เอาไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะเออ
เออ นึกว่าให้ไปนั่งก่อน
เป็นการประเดิมแต้มแรกที่งดงามอย่างมากครับสำหรับเมืองแพร่จอมโหดในรอบนี้โอ้ยซึ่งคุณมายุรีสามารถโค่นเทรนเนอร์เทพโพงามลงไปได้แม่เจ้าพร้อมกับเก็บแต้มแรกให้กับทีมอีกด้วยครับแม่แบบนี้เวทีแห่งนี้ต้องลุกเป็นไฟอีกครั้งแน่นอนเลยโอ้โหกับการแข่งขันอันดุเดือดของคู่นี้ครับซึ่งจะมันสักแค่ไหนต้องติดตามกันในตอนหน้ากับเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบแปดทีมสุดท้าย
แต่ว่าถ้าเกิดป๋าไม่ทำอะไรอาจจะสิบศูนย์แล้วยืนปากเก่าเล่นปากเล่นน้ำลายเลยนะ
ไม่หรอกคุณเคยดูบอลไทยป่ะ
ครับยังไงฮะ
ฮะ
ขนาดนำไปสามนะเห็นไหม
อ๋อตามมาคิด
ก็ยังตามมาทันนะ
ครับผม
โอ้โหยังมั่นใจอยู่นะ
คนเรา ไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้
แย่เลยเว้ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเขาก็
ใช้คำว่าแย่
เขาก็น่ารักในแบบของเขา
ทีมงานฮะเจ้าที่ออกมาทวงเครื่องเส้นแล้วฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นนางรำเออคุณจะไปแซวน้องเขาอย่างนั้น
ครับ
เอาตังน้ำแดงกันหรือยัง
เฮ้ย ไม่ใช่
I like I love you นะ
ไอ้เน่